วันนี้เราไปเริ่มต้นที่แม่แก้ว แสดงความยินดีกับลูก Nadech นะคะ หลังจากที่เรียนจบปริญญาโท สาขานิเทศศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เราเนี่ยไปจับตาดูกันว่า Nadech จะทำ thesis เกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็การลงไปเป็นจิตอาสาด้วยนะคะ ในการแจกอาหารในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยคุณผู้ชมไปดูภาพกันค่ะ Nadech Kugimiya นะคะ ลงพื้นที่ร่วมเป็นจิตอาสาแจกข้าวค่ะ แล้วก็เป็นข้าวกล่องให้กับผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ คือตนเองเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโท โดยทางด้านของ Facebook Page ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยมีการโพสต์ภาพและข้อความบอกว่า ใจก็หล่อทะลุแมสมาเลยจ้า พี่ Nadech Kugimiya ภาพนี้นะคะว่าที่มหาบัณฑิตนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้แวะมาร่วมแจกอาหารที่ครัวรังสิตสู้ภัยโควิด สิบเก้า เรายังคงรักษาระยะห่าง Social Distancing ระหว่างกัน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้นมา โดยมีการทำข้าวกล่องแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า วันละ หนึ่งพันห้าร้อย กล่อง ซึ่งจะแจกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ที่บริเวณด้านหน้าอาคารอาทิตย์อุไรรัตน์อาคารหนึ่ง มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านแม่แก้วเองนะคะ คุณผู้ชมก็มีการโพสต์ภาพและข้อความยินดีที่ลูกชายนั้นเรียนจบปริญญาโทแล้ว โดยมีข้อความบอกว่าแม่กับป๋าดีใจที่ลูกแบรี่ด้วยนะครับ นะก็บอกว่าแม่กับป๋าเนี่ยดีใจกับลูกแบรี่ด้วยนะครับ โดย Nadech เนี่ยแม้จะไม่จบตามเป้า สอง ปี เพราะว่าต้องทำงานไปด้วย แต่ว่า Nadech ก็ฝ่าฟันเรียนปริญญาโทสาขาวิชาการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยจนจบนะหลังจากที่เคยคว้าเกียรตินิยมอันดับสองปริญญาตรีในสาขาเดียวกันมาแล้วนั่นเองนะคะสำหรับวิทยานิพนธ์ปริญญาโทของพระเอกหนุ่มเนี่ยจะเป็นคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านร่องกล้าของจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นการนำเสนอวิถีชีวิตสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศในชุมชน ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ต่อยอดจากสิ่งที่รัก แล้วก็ใช้ประสบการณ์จากการเรียนรู้ทุกขั้นตอนนะคะ
บ้านดูด้วยแล้วก็ให้เขาได้ไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ชุมชนเขา
คือต้องลงไปลุยเองทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆ
ให้คนไทยหรือชาวต่างชาติ
คอยช่วยเหลือก็ถือเป็นการทำในสิ่งที่ตนเองฝันไว้
เราจะมี ภาคเหนือภาคใต้นะ
โดยหวังว่าผลงานนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะเป็นการต่อยอดการท่องเที่ยวและพัฒนาชุมชนบ้านร่องกล้า
พิษณุโลกนะก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนน่า ไม่ว่าจะเป็นเมืองพญาเสือโคร่ง เป็นสตรอเบอรี่
อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้มีการเปิดเผยในเว็บไซต์สารรังสิตไว้บอกว่า
พลุที่ มีเด็กๆจากโรงเรียน ในละแวกนั้นเนี่ยมาร่วม
เพราะวงการบันเทิงไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ลองเปลี่ยนมุมมองบ้าง ชีวิตนั้นได้เรียนรู้เรื่องใหม่ได้ทุกวัน ใครอยากดูผลงานส่วนหนึ่งของ thesis ของ Nadech Kugimiya นะคะคุณผู้ชม ลองเข้าไปค้นหาใน YouTube กันได้เลยนะคะ ชื่อคลิปว่า บ้านร่องกล้าสวรรค์ของคนกล้านะคะนี่คือชื่อที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนิดนึงก็ได้ค่ะ
กล้าเปิดรับทุกๆความสุข กล้าสนุก กล้าเต้น กล้าเล่น กล้าท้าทาย
เดือนก็เดือดร้อนนะครับ แต่ในความเดือดร้อน ของความเดือดร้อนเนี่ยหรือความเดือดร้อนของความเดือดร้อนเนี่ยเรายังมี การแบ่งปันอยู่ในตัวเรารู้ว่าเราเดือดร้อนแต่เดือดร้อนน้อยเราก็เฉลี่ยความเดือดร้อนนี้ออกไป หาความสุขมาใส่ในตัวเองแล้วก็แชร์ความสุขเหล่านั้นไปให้คนที่เดือดร้อนกว่า นะอีกมากมายแล้วนี่ก็เหมือนกันครับวันนี้เองเนี่ย เราก็เห็นว่าหลายหลายคนนะครับเฉลี่ย ความสุขที่ตัวเองมีอย่างน้อยนิดเนี่ยไปเผื่อแผ่ให้พี่น้องประชาชนที่มีความทุกข์มากกว่า เฉลี่ยไปถึงทุกๆคนได้ นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ วันนี้มีหลายคนเลยครับที่มีจิตศรัทธานะครับก็ได้นำหลักของหลากหลายเลยครับที่มาช่วยเรานะครับ ทางชุมชน เมืองเอก ขอขออนุญาตถามผมอาจารย์สันติภาพ ขออนุโมทนา มีเสียงปรบมือให้กับน้องชาลีขอบคุณมากครับ
หลายๆคนไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน
ไม่อยู่
แต่หลายๆคนก็มองว่าใช่ไหมเดินมาถามใช่ไหมเราก็ตอบว่าพี่ไปดูเอา
อ้าวนู่นนู่น เหลืออีกแถวนึงบอกว่าไม่กล้า